หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด สกาวาทีถามว่า พระโสดาบันย่อมไม่เสื่อมจากโสดาปัตติผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีย่อมไม่เสื่อมจากอนาคามิผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระสกทาคามีย่อมไม่เสื่อมจากสกทาคามิผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีย่อมไม่เสื่อมจากอนาคามิผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สกาวาทีถามว่า พระโสดาบันย่อมไม่เสื่อมจากโสดาปัตติผลหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระสกทาคามีย่อมไม่เสื่อมจากสกทาคามิผลหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เสื่อมจากอรหัตผลได้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์เมื่อเสื่อมจากอรหัตผล ย่อมตั้งอยู่ในธรรมอะไร ปรวาทีตอบว่าในอนาคามิผล สกาวาทีถามว่า พระอนาคามีเมื่อเสื่อมจากอนาคามิผล ย่อมตั้งอยู่ในธรรมอะไร ปรวาทีตอบว่าในสกทาคามิผล สกาวาทีถามว่า พระสกทาคามีเมื่อเสื่อมจากสกทาคามิผล ย่อมตั้งอยู่ในธรรมอะไร ปรวาทีตอบว่าในโสดาปัตติผล สกาวาทีถามว่า พระโสดาบันเมื่อเสื่อมจากโสดาปัตติผล ย่อมตั้งอยู่ในภูมิแห่งปุถุชนหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีกล่าวว่า ท่านจงรับรู้นิคหะ หากว่าพระอรหันต์เมื่อเสื่อมจากอรหัตผล ย่อมตั้งอยู่ในอนาคามิผล พระอนาคามีเมื่อเสื่อมจากอนาคามิผล ย่อมตั้งอยู่ในสกทาคามิผล พระสกทาคามีเมื่อเสื่อมจากสกทาคามิผล ย่อมตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า พระโสดาบันเมื่อเสื่อมจากโสดาปัตติผล ย่อมตั้งอยู่ในภูมิแห่งปุถุชน